เรื่องมันมีอยู่ว่าน้อยเป็นคนต่างจังหวัดเดินทางมาทำงานชั่วคราวที่บริเวณเขาหลัก หลังจากเกิดสึนามิประมาณสักปีกว่าๆเห็นจะได้ น้อย ได้มาเช่าบ้านอยู่ไกลล้นล่ากับแหล่งท่องเที่ยว และใกล้ๆกับสถานที่ทำงานที่ตัวเองทำอยู่ เรื่องมันเกิดขึ้นตอนที่น้อยทำงานเสร็จแล้วคืนวันนั้นเป็นวันข้างแรมแต่แสงไฟจากข้างทางและบริเวณบ้านแถวนั้น ก็ส่องสลัวๆน้อยนั่งดื่มเบียร์ที่หน้าบ้านที่ตัวเองเช่าอยู่บนระเบียงชั้นสองด้วยความสบายใจว่างานเสร็จแล้ว น้อยนั่งดื่มเบียร์เพลินๆจนประมาณสักสามถึงสี่ทุ่มเห็นจะได้ อาการก็มึนๆไม่ถึงกับเมามากนักหันไปเห็นไกลๆ และได้ยินเสียงแว่วๆมันเป็นเสียงเพลงมาจากบาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนักจากบ้านที่ตัวเองพักอยู่แต่ก็ไม่ใกล้จนเกินไป ด้วยอารมณ์ที่มึนๆได้ที่ น้อยก็ตัดสินใจที่จะเดินเพื่อไปดื่มต่อที่นั่นท่ามกลางบรรยากาศเงียบไม่คึกคักเหมือนสมัยก่อนสึนามิ มีบ้างร้านอาหารผับบาร์ประปรายแต่ก็ปิดเงียบกันหมดแล้ว ที่มีอยู่ก็เหลือแต่ร้านนี้ร้านเดียวที่มองเห็นอยู่ลิบๆนั่นแหละ น้อยเดินไปเรื่อยๆ สักพักเขาถึงจุดหมายเขายืนลังเลอยู่หน้าร้านแป๊บหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในร้าน สังเกตรอบๆในร้านมีแต่ฝรั่ง แต่แปลกใจนิดนึงตอนกลางคืนแบบนี้ฝรั่งผู้หญิงทำไมถึงใส่ชุดบิกินี่ ฝรั่งผู้ชายก็ไม่ค่อยมีคนใส่เสื้อ แต่น้อยก็ไม่แปลกใจ เพราะมันคือสถานที่ท่องเที่ยว เพลง และบรรยากาศในบาร์คลึกครื้น มีการเต้นโยกกันนิดหน่อย กระดกเบียร์กันนอตามประสานักท่องเที่ยว น้อย เดินตรงไปที่บาร์ ซึ่งก็เห็นหน้าไม่ค่อยชัดหรอกว่าที่เคาน์เตอร์นั้นรู้สึกว่าจะเป็นคนไทยที่ขายอยู่ไม่ใช่ฝรั่ง แต่เพราะบรรยากาศ ภายในร้านมีแสงไฟสลัวมาก เขาคงเปิดไฟให้เข้ากับบรรยากาศ น้อยคิดแบบนั้น แล้วน้อยก็ตัดสินใจสั่งเครื่องดื่มเป็นเบียร์ แต่ละทางเจ้าของร้านบอกว่าที่นี่ไม่มีเบียร์ขายมีแต่ค็อกเทล วันนี้เขาให้ดื่มฟรี เพราะเป็นวันพิเศษ น้อยก็ไม่ค่อยดื่มค็อกเทลสักเท่าไหร่แต่ก็นึกในใจ ช่างเถอะ มันเป็นของฟรี น้อยก็รับค็อกเทลจากบาร์เทนเดอร์มาดื่ม รู้สึกว่ารสชาติมันแปลกๆ ด้วยความที่ไม่คุ้นชิน แต่ก็คิดในใจว่าค็อกเทลมีหลายชนิดอาจจะมีรสชาติแบบนี้แหละ มันอาจจะเป็นรสชาติที่นักท่องเที่ยวเขาชอบ น้อยนั่งดื่มไปเคล้าบรรยากาศไป ฟังเพลงแสงสีสลัวๆในบาร์ที่มองหน้าใครก็ไม่ชัดสักคน บวกกับความเมามาก ขึ้นมากขึ้นจนเวลาล่วงเลยไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ รู้สึกได้ว่าตัวเองวูบหลับไปตอนไหนยังไม่รู้เลย น้อยมารู้สึกตัวตื่นขึ้นในเช้าวันต่อมา บริเวณชั้นล่างของบ้านเช่าที่ตัวเองเช่าอยู่ และมองดูสภาพตัวเองเสื้อผ้าติดฝุ่น เกรอะกรัง และยังสงสัยว่าตัวเองกลับเข้ามานอนที่บ้านนี้ได้อย่างไรกัน จนแล้วจนรอดก็คิดไม่ออก แต่ช่างเถอะน้อยคิด และสายๆของวันนั้น น้อยก็เก็บข้าวของ ซึ่งมีเสื้อผ้าอยู่แค่กระเป๋าเดียว ขึ้นรถโดยสารประจำทางกลับบ้าน ซึ่งอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง น้อยกลับมาอยู่บ้านได้ประมาณสามวัน อาการแปลกๆก็เกิดขึ้นกับตัวเอง ปวดท้อง คลื่นไส้ แต่ไม่อาเจียนกินไม่ได้ แล้วก็เป็นไข้ นอนสม เนื้อตัวสีเขียวตาเขียว ปากซีด จนญาติพี่น้องตกใจ รีบพาไปส่งไปโรงพยาบาลไปตรวจเอ็กซเรย์เช็คทุกอย่างปรากฏว่า ไม่เจอว่าน้อยเป็นโรคอะไร ซึ่งหมอเองก็แปลกใจมาก รักษาไม่ถูก ญาติก็พากลับบ้าน เมื่อสิ้นหนทางทางญาติของน้อยก็พาไปหา หาหลวงตาที่นับถือ หลวงตาเห็นสภาพน้อยแล้วก็ไม่พูดอะไร บอกทางญาติว่าให้ไปเอาน้ำสะอาดๆมาหนึ่งขัน เมื่อได้น้ำมาหนึ่งแล้ว หลวงตาก็บริกรรมคาทำน้ำมนต์แล้วบอกให้เอาไปให้น้อยดื่มกิน น้อยได้กินน้ำมนต์ของหลวงตา ผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วยามก็มีอาการชักดิ้นชักงอ และก็อาเจียนออกมา อาเจียนอที่ออกมานั้นมีแต่ของสกปรกดำๆเหม็นๆคลุ้งไปหมด หลวงตาบอกว่าให้กินน้ำมนต์ให้หมดแล้ว ก็อาเจียนออกมาให้หมด น้อย อาเจียนออกมาหมดไส้หมดพุงแล้ว ก็สลบไป หลวงตาเลยทำน้ำมนต์ให้อีกหนึ่งขันให้เก็บไว้อาบเป็นเวลาสามวัน หลวงตาบอก กว่าถ้ามาช้ากว่านี้อีกหนึ่งวันน้อยก็จะเสียชีวิต ทางญาติพาน้อยกลับบ้านไปอาบน้ำมนต์ของหลวงตาเป็นเวลาสามวัน อาการของน้อยก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ และหายเป็นปกติในเวลาต่อมา เมื่ออาการดีขึ้นเป็นปกติแล้ว น้อยก็ได้เล่าทุกอย่างให้ญาติและหลวงตาฟังเรื่องเกี่ยวกับตนที่เกิดขึ้น หลวงตาฟังแล้วก็บอกว่า สถานที่แห่งนั้นเคยมีญาติโยมได้นิมนต์หลวงตาไป เพื่อแผ่กุศลให้กับบรรดาวิญญาณทั้งหลาย ที่เสียชีวิตกับเหตุการณ์สึนามิ ให้ได้ไปผุดไปเกิด แต่น้อยคงเข้าจังหวัดที่ดวงตกเป็นคราวเคราะห์จึงได้ไปเห็นนอวิญญาณเหล่านั้น และนั่นน้อยได้ไปกินอาหารผีเข้าไป แต่ก็โชคยังดีที่มาเจอหลวงตาก่อนหลังจากนั้น ต่อมาอีกไม่นานน้อย ก็ยังสงสัยทุกเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ก็เลยขับรถจากบ่อ หานอข้ามจังหวัด เพื่อมาดูให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่ง น้อยมาถึงก็มืดแล้ว เลยขับรถผ่านไปดูเห็นเงียบสงัด มืดสนิท ไม่เห็นมีบาร์ที่มีไฟ แสงสี ผู้คนพลุกพล่าน เหมือนครั้งก่อนที่เขาเคยไปนั่งดื่มค็อกเทล น้อย ก็รู้สึกขนลุกขนพองทันใด แต่เพื่อความแน่ใจเช้าขึ้นมาน้อยก็ขับรถวนไปดูอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้นอยถึงกับแทบช็อก เมื่อพบว่าไอ้ห้องแถวหรือร้านอาหารที่เคยเป็นบาร์ที่เขาเคยมานั่งดื่มค็อกเทลเมื่อเดือนก่อนนั้น มันเป็นห้องแถวเก่าๆสามคูหามีหญ้าและเถาวัลย์รกขึ้นเต็มไปหมด มันเป็นสถานที่รกร้าง น้อยยืนขนลุกซู่แทบจะขับรถกลับบ้านแทบไม่ไหว รีบออกรถจากสถานที่นั้น บึงรถออกอย่างรวดเร็วแล้ว ก็ไม่กล้าหันกลับไปมองอีกเลย เรื่องเล่าของน้อยที่ไปเจอวิญญาณหลังสึนามิก็มีเท่านี้